สวัสดีค่ะ MAX_NUMMM จะพาเที่ยววัด วัดอุดมมงคล วัดอุดมมงคลเป็นวัดดังที่ตั้งอยู่ในตำบลท่าไข่ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเมื่อก่อนนั้นจะเป็นสำนักสงฆ์ที่หลวงพ่ออุตตมะ ท่านได้สร้างขึ้นมาพร้อมกับญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา โดยเริ่มสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และมีการสร้างรูปเหมือนหลวงพ่ออุตตมะองค์ใหญ่ ที่มีขนาดหน้าตักกว้าง เก้า เมตร สูง สิบสอง เมตรค่ะ หลวงพ่ออุตตมะเป็นพระเชื้อสายมอญมาจากประเทศพม่าหรือเมียนมาในปัจจุบัน ท่านมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวที่จะธุดงค์แสวงหาธรรมเพื่อการหลุดพ้น ข้ามแดนสู่ประเทศไทย และได้พบเจอครูบาอาจารย์ที่เรารู้จักกันดีมากมาย เช่น หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ฟั่น อาจาโร เป็นต้นค่ะ วิหารหลวงพ่อพุทธโสธรที่องค์พระพุทธรูปสานจากไม้ไผ่ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ เรามาไหว้พระและชมบรรยากาศกันค่ะ ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่หน้าพระวิหาร มาไหว้ขอพรได้นะคะ พระอุโบสถรูปเรือ เป็นจุดเด่นของวัดอุดมมงคลเลยค่ะ ภายในพระอุโบสถจะสร้างลักษณะคล้ายกับเป็นปากถ้ำเข้าไป ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปต่างๆ มีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง ที่เป็นพระพุทธรูปสามมิติ ถือว่าแปลกตากว่าพระพุทธรูปทั่วๆไปเลยค่ะ องค์พระพุทธรูปจะมีลักษณะเป็นเบ้าลึกเข้าไป ถ้าเราเดินไปทางซ้ายหรือทางขวา จะเหมือนองค์พระพุทธรูปลอยเด่นหันมาตามเราอีกด้วย ซึ่งเป็นภาพลวงตาจากการมองภาพพระพุทธรูปค่ะ ภายในวัดยังมีพระราหู พระอินทร์ประทับช้าง เศียรพระใหญ่ ช่วงนี้ทางวัดกำลังก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานกลางพระอุโบสถ ร่วมบุญได้ดังนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญ สาธุค่ะ วัดอุดมมงคลเป็นวัดดังที่สายมูและสายบุญไม่ควรพลาด ไปสักการะไหว้พระขอพรเลยค่ะ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย รวมถึงยังมีความสวยงดงามแปลกตาที่ไม่เหมือนวัดไหนๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ